นายคิดดีได้ใช่ไหมที่เราจะมาท้าทาย พวกแบบพวกอะไรประมาณเนี้ยใช่ ใช่ มันคงไม่มีอะไรหรอกใช่ไหมข้าวโพด ใช่ ผีมันก็แค่ สิ่งที่ไม่มีอยู่จริงมันก็แค่สิ่งลี้ลับที่ไม่มีอยู่จริง มั้ง ทำไมต้องมั้งด้วย เดี๋ยวฉันไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่มีอะไรหรอกมั้ง แล้วทำไมเราต้องมาบ้านผีสิงจริงๆด้วยนี่ ทำไมเราไม่ไปตรงพวกสวนสนุกอะ ไม่อะมันไม่สนุก เอ๊ะสวนสนุกไม่สนุกก็แปลกๆนะ ช่างมันเหอะแต่เราจะมาบ้านผีสิงไงล่ะของจริงด้วยบ้านล้างนี่ โอเคพวกเราไปกันเถอะ ยาย ดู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  ดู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  ดูดู อีตุ้ม วาย อ่ะเฮ้ยเฮ้ย ฉันบอกแล้วไงว่าไม่ต้องเข้ามาเราออกไม่ได้เราออกได้ แต่แค่ เราจะออกไหม ไม่เราจะต้องผจญภัยอยู่ในนี้ผจญภัย น่ากลัวจัง ตรงนี้มันมืดมากๆเลยนะ เราก็เปิดไฟสิเรามีไฟนะตี ไฟ ค่อยดูดีขึ้นหน่อย ค่ะ โอเคค่อยหายกลัวหน่อย แต่ยังไงก็กลัวเหมือนเดิมเลยไม่ต้องมีอะไรไม่มีอะไรที่ต้องกลัวหรอก มั้ง มันคงไม่มีอะไรอย่างเช่นผีหรอกเพราะมันไม่มีอยู่จริงใช่ไหม ไม่รู้ อ้าว เดินไปต่อกันเถอะ เราก็เดินมาไกลแล้วเรารู้สึกว่าบ้านมันใหญ่มากเลยใช่ฉันก็ว่างั้นนะ แบบนะมันมีตั้งค่าอยู่เปลี่ยนสี ฉันไปเปลี่ยนสีไฟมาเปลี่ยนตัวไหนก็มันมีให้เปลี่ยนนี่มันมีปุ่มด้านบนเนี่ย เอาไปดูสิ โอเคฉันเห็นแล้วโอเคมันมีเพื่อเลือกสีอยู่ มันคงไม่มีผีหรอกใช่ไหม ใครจะไปรู้ล่ะถามตั้งหลายรอบบอกตั้งหลายรอบ ไปกันเถอะ ฉันว่านี่มันก็เริ่มมืดเกินไปแล้วนะฉันเริ่มกลัวแล้วอ้าว เผลอปิดไฟอุ้ยฉันกลัวไปด้วยนี่แหละทำไมต้องเผลอทำไมต้องปิดไฟด้วยก็ฉันเผลอไงแล้วเดินหลังคนเดียวฉันก็กลัวเหมือนกันนะ ฉันก็กลัวเหมือนกันนั่นแหละ เสียวหลัง น่ากลัว มันไม่มีอะไรหรอก ใครมันจะไปรู้แล้วว่ามันจะไม่มีก็น่ากลัวไปหมดนั่นแหละ ใช่ ไปต่อกันเถอะ ว้ายอะไร อะไรเพื่อน อะไรหันหลังมาดูสิ โอ้ยไม่ใช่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  ว้ายทำไมใบไม้บนหัวนี้หาย ก็ฉันก็ไม่รู้อยู่ดีๆมันก็มีอะไรไม่รู้มาชนหลังฉันแล้วใบไม้ฉันก็หายไปเลยเหมือนมีอะไรไม่รู้มาชนหัวฉันเลย ใช่ เหรอ ใช่จริงๆสิโอ้ ขอลองส่องหน่อยเผื่อเจอ เฮ้ยอะไรอ่ะ ใช่จริงด้วย ไหนลองดูหน่อยสิ ขนาดยังไม่ทันได้เปิดไฟฉันรู้สึกเห็นอะไรลางๆมันใช่เลยนี่ มันใช่เลยนี่ ฉันว่าใช่แน่ๆไม่ใช่ก็บ้านแล้ว แอบแกล้งมันดีกว่าแอบแกล้งมันดีกว่า เฮ้ยไอ้ วัดโกงปิดไฟทำไม นี่แกล้งอยู่เฉยแต่อยู่ด้านหน้าฉันไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามันคืออะไร บิดาว สีฟ้าฉันว่าเอเลี่ยนไหม ไม่น่าใช่นะ เอเลี่ยนเหรอบ้ามั้ง ลองเห็นหน้ามันเต็มตาเลย หนีไหม หนีก็ ไม่หนีก็บ้าแล้วไปเถอะ หนีสิรออะไร หนีแล้ว หนีสิรออะไร แล้ว มันตามหลักมาติดติดเลย รอด้วยรอด้วย รอด้วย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 ไม่รอหรอกใครมันจะไปรอเลยรอด้วยด้วยจริงๆโอ้ยนั่นไงทางการ แล้วเราจะทำยังไงอ่ะฉันรู้อยู่เราต้องผลักมันออกอ๋อผลักใช่ไหม ผลักไม่ได้เดี๋ยวฉันผลักให้เอง เร็วกว่านี้มันจะมาโอเคต้องผลัก มันหนักมากเลย อย่าใช้พลังทั้งหมดผลักมัน บง เฮ้ย เปิดแล้ว ไปเร็วสิรอเลย เออรีบไปแล้ว รอด้วยทำไมไม่รอเลยว้า ไปมันไปฉันไปแล้ว ด้วย ทำไมไม่รอเลย มันต้องวิ่งแล้ว รีบไปเร็วๆเอ้ย ต้องวิ่งอ่ะ ไอ้ไม่รอกันเลย ไม่รอไม่รอไม่รอ ไม่รอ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 